สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Deceit
มาแล้วกูเป็นผี
กลับมาอีกแล้วฮะเอาว่าไงน้องชายน้องชายเป็นผีเหรอ
อ้าว
เป็นผีเหรอ
ฮัลโหลน้องชายเป็นผีเหรอ
กูเป็นกับเจ็ดกูเป็นกับ กูเป็นกับเจ็ดโดนั่นแหละ
จริงเปล่าน้องชายพูดจริงไหมพี่
แท้จริงพูดจริง
ไม่จริง
เชื่อนะ
พูดจริงยิงผมเลย
พูดจริง
พูดจริงไม่ติงนังเลยเหรอฟาร์มก่อนน้องชาย
มา กูรูเสาละ
<laughs> ไอสัตว์ มา
ไอ้สัตว์
มาทางฉีกซะแล้ว
รู รูรูเสาเฉยแล้วอยู่ดี
อุ้ยคุณผู้ชมเข็ม
เกาะเอาเลยนะ
คนเราก็ต้องกินเลือดดิ
ว่ะ แต่ตอนนี้คือแบบว่าคุณผู้ชมผมเพิ่งลง Windows คอมมาใหม่ครับแล้วก็
ถ้าเป็นเกิดเป็นคนน่ะ เลือดอะถ้าจะกินเยอะที่สุดต้องจากคน
เออจริง
เมาส์มันเร็วจัดเสียงมันก็
จริงจริงจริง
ดังเกินพิกัดด้วยตอนนี้
เฉย
มีเหตุผลทุกประการ
เฮ้ยเมื่อกี้มีคน
พี่เวลามันเยอะว่ามึงพังฟิวดิ
คนผ่านไปเมื่อกี้รู้สึกว่าสองคนนั้นน่าจะไม่ใช่ผีครับแต่ผมเห็นแวบๆมองไม่ค่อยถนัดน่าจะเป็นผู้พันหรือเปล่าแต่ต้องดูกันต่อไปว่าวันนี้ใครเป็นผีหรือไม่
ไม่พังผมไม่ไหว
เฮ้ย
ประการใดเนี่ยน่าจะใช่นะผู้พันน่าจะไม่ได้เป็นผี
ใครเดินมาตรงนี้ครับเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เจโดก็น่าจะไม่ใช่ผีฮะ
เฮ้ย
เออมึงเฮ้ยอะไรมึงพูด
แต่
เฮ้ย
ดิมึงเฮ้ยอะไร
ตอนเนี้ย
อะไร
เปล่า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 
ตอนเนี้ย
มึงเฮ้ยอะไร
เฮ้ย
พูดพูดเฉยๆพูดเฉยๆให้ผีมันสะดุ้งให้ผีมันสะดุ้ง
มีมีไฟแล้วโอ้โหคิดว่าคืนนี้น่าจะไม่มีไฟซะแล้วเฮ้ยทำไมเวลามันนานเกินวะ
กูว่ามีคนในนี้กูชัวร์ละ ตอน
ใครวะ
ใคร
นี้มีคนในนี้กูชัวร์ละ
มึงพูดดิ
ใครใครน้องชายพูดเลย
พูดเลยอ่ะมึงพูดเลยอ่ะ
อ่ะพูดเลยพูดเลย
เออพูดมาพูดมา
อ่ะพูดเลยอ่ะ
อ่ะพูดมาพูดมาพูดชื่อมา
อ่ะพูดผมพูดอ่ะมึงพูดมาอ่ะ
อ่ะมึงพูดดิมึง
ไอ
ไอ้เจโดมึง
พูด
พูด
พูดไอ้
มึง
ดิมึงพูด
เจโดพูด
พูดดิ
พูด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 ดิ
ไอ
มึงบอกมาว่าใครเป็น
พูดดิไอ้เหี้ยมึงพูดมาดิ
พูดมา
เออไม่พูดอ่ะทำไมไม่พูดอ่ะโอ้โหเนี่ยเขาบอกให้พูดเวลามีเบาะทรงเบาะแสอะไรก็พูดมา
ไอ ไอ ไอ
อย่าไปช้าดิโอ้โหเนี่ยไม่พูดไม่ยอมพูดเนี่ยพูดมาอย่าจะพูดก็
ไอ ไอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยก็ให้มันพูดก่อน
พูดมาเลย <laughs> ไอสัตว์ นี่กูพี่
อ่า
ไอ้เหี้ย
มึงนะ
โทษทีพี่
ไม่ไม่อะไรไอ้เหี้ยเจโดก็ไอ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  ไอ้สัส
ไอ ไอนั่นไง
ชิบหายแล้วมัวแต่ไอ เย็ดแค่แอบกูแอบกูแอบต้องไม่ใช่กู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  แดกไปเลยแดกไปเลยแดกไปเลย แดกไปเลยสวย นั่นแหละแล้วกูชุบไงแล้วกูชุบไง ยังไงครับผียังไงครับผี คนคนนี้ลูกซอง โอเค ลูกซองไม่ใช่ผี ซ่อมไปคนอื่นซ่อมไปคนอื่นซ่อมไป คนอื่นซ่อมไปไอ้เจ็ดแน่นอนคืนเนี้ยกูบอกเลยว่าเจ็ดแน่ ไอ้เจ็ดแน่นอน โดนกับดักไปดิไอ้ผีไล่ไม่ได้แดกล็อกกูออกแล้ว
ถามคำเดียวนะว่าไอ้เมื่อกี้เนี่ยที่อยู่ด้วยกันสามคนในห้องอ่ะ
กูกูกูชุบกูชุบกูชุบ
ใครเป็นคนยิงเลข ไม่ไม่
ผู้ผู้พันคีน
ไม่ใครเป็นคนยิงเรียกผีเข้ามาแดกกูไอ้สัตว์อย่าให้กูรู้นะ
มะเขือมึงโชว์ดิมึงโชว์ลูกซองดิ มีลูกซองไหม อ่า
ขอขอนี่
ชัดชัดโอเคน้องชาย
ขอสแกนขอสแกน
จับมือจับมือ
ใช่ใช่ผมรู้ว่าพี่ชุบแต่ว่าอีกคนนึงใครอยู่กับเรา
โอโอเคจับมือไม่รู้ไม่รู้เอาเอาสแกนให้กู
ขอกูขอกูขอ
เอาสแกน ถ้าถ้ามันถ้ามัน
ผมผมออกมากับผู้พันแล้วผมยิงผีไปสองตัวไฟฉายไฟฉายตายไปหนึ่งอีกตัวโดนกับดักแล้วยิงซ้ำตาย
ถ้า ถ้าถ้ามึงเอากูยิงมึงเอากูยิงกูพูดแค่นี้แหละ
มายิงเลยเอายิงก่อนเลยกูรอรอเล่นรอเล่น
อ้าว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  อ้าวอ้าววัดได้นะ
เอาเอาอันนี้ผีนะ อันนี้ทรงผีนะ
วัดได้นะ
อันนี้ทรงผีนะ จะยิงจริงนี่ทรงผีนะ
วัดได้นะวัด
ทรงทรงผีนะ
วัดได้นะไอสัตว์มา
ทรงผีนะ อันนี้ทรงผีนะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหยิบเดี๋ยวมันหยิบเดี๋ยวมันหยิบ
ผู้พันคีนอ่ะ กูบอกเลยผู้พันออกมาก่อนสองผีสองตัวอยู่ในห้องกูเห็นอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวมันหยิบเดี๋ยวมันหยิบกูกูไม่สนกูไม่สนกูไม่สน
ผู้พันโคตรคีน ผู้พันโคตรคีนไอสัตว์ถ้าใครให้เทพจากกูฆ่าหมดไอสัตว์กูฆ่าคนหมดแล้วไอสัตว์ลุย
กู นี่ทำไมนี่ทำไมชัดเลยอันนั้นเป็นอันนั้นดีอันนั้นดี
เอ้า
อะยังไง ยังไง
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันตัดสินใจยากว่ะไอ้สัตว์เนี่ย
ยิงยิงมะเขือมึงจะไม่เชื่อกูเหรอ
ผมโหวตไปแล้วกระสุนจะโหวตไปแล้ว
ไอ้มาไอ้บูพันโวต อ๋อ
เอาเน็ตเน็ตหลุดเน็ตหลุดเน็ตหลุด
พี่จ๋าเป็นอี
อันแน่อันแน่อันแน่ ยิงแม่งเลยไอ้เจนโดเนี่ยมันทำทรงเน็ตหลุด
ไม่มีมูลนะไม่มีมูลนะ
ยิง
โอ้โห
ยิงยิง
ยับไอ้
อ่าเรียบร้อย ไปกูไม่รู้กูเน้นเน้นหนัวไว้ก่อนแต่อันน่ะเป็นหนึ่งละผู้พันนี้น่าจะไม่ใช่ผมว่านะแต่เจดโดมันก็มันก็น่าจะไม่ใช่ด้วยเหมือนกันหรือเปล่าแต่มันทำทรงเหลี่ยมมันไม่มันไม่โหวตเว้ย ไอ้เหี้ยแล้วกู กู โอ้ เรียบร้อย
โอเคเหลือคนเดียว
กู กูละ
น่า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 จะเหลือคนเดียวนะ
โอเคเหลือคนเดียวไอ้เหี้ยไอ้อันกับอันอัน ไอ้เจ็ดโด ไอ้เจ็ดโด
ดักเข็มมันได้แค่นี้แล้วก็ชนะละ
โอ้โหดักเข็มได้คืนนี้ก็ชนะ
ผมมีลูกซองอยู่
ใครใครอยู่กูไอ้หวานเป็นผีอยู่กูเนี่ยเออเหอะผีสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไอ้สัตว์
เรียบร้อย ละ แล้วเหลือมะเขือตัวเดียวชิบ
โดนละ
อะไรเพื่อนยิง
หายละ
อ่ะ
กลัวไหมอ่ะ
ไอ้เจดโดมึงทำทรงเน็ตหลุดอะ
สแกนพี่เป็นไม่ใช่หรอ
ทำไมวะ
หลอกกูเป็นผีนะกูรู้มึงเป็นผียังจะหลอกกูอีก
ไม่อะพูดไปงั้น
ฮะเจดโดมึงทำมึงทำทรงเน็ตหลุดทำไมวะ
พูดไปงั้นเฉยๆไงหลอกล่อไง
โอ้โหไอ้สัสที่หลอกเราเฉียดเค
ต้องมีเหลี่ยม
เหลี่ยมคนไอ้เหี้ยเดี๋ยวเรามาดูมะเขือครับ
เองทำไม
เออมึงจะเหลี่ยมกันเองทำไมวะ
แต่เมื่อกี้ผมพูดไปผู้พันนะ แต่ผู้พันยิงผม
เรียบร้อย แตก โอ้โห จบวะ
อ้าวโหวตเพื่อนกันเองซะแล้วโหวตเพื่อนกันซะแล้ว
เอ้า โหวตกันเอง
แล้วโหวตคนมีเข็ม
เอาแล้ววะกันเกมวะเดี๋ยวเรามาดูมะเขือ
แปลงร่างแดกกูดิน่ายิงแปลงร่างแดกกู
ไอไออ่านแม่งโหวตไออ่านแม่งโหวตอันอัน
<laughs> มันตีดิฉันเหรอหรือมันง่วง
นู หนูโดนโหวตปืนมันน่าจะไปโดนเออมาดูกันว่ามะเขือจะรอดไหมคืนนี้เอาครับมาโอ้ยมะเขือค่อยๆเดินนะจังหวะนี้ค่อยๆเดินนี่ค่อยๆเดิน แล้วเก็บฟิวแล้วยังไงค่อยๆเดินวะค่อยๆเดินพี่หาไม่เจอแล้วยังไงแอบพุ่มเย็ดแค่
ที่มาของทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก
โอ้โหนี่เป็นไง หาไม่เจอมองไม่เห็น ชิบหายละ อ้าวยังไงโอ้โหมีกล้องอืมมะเขือแน่นจริง เย็ดแค่ มะเขือเอาให้หรือเปล่าเช็คไหมพุ่มเช็คพุ่มไหมเย็ดแค่
<laughs> มันยาก มันยาก
โอ้ ไม่ร ดว่ะ
อุ้ยเรื่องอะไรอยู่นั่นน่ะ
โอ้โหนิดเดียว
ไอ้เหี้ยกระสุนลูกซองเสือกไปโดนพี่หวีแล้วพี่หวีล้มพอดี
กูว่าแล้วไอ้สัตว์เอ้ยลูกซอง
รู้ ไม่กูอยากรู้จริงๆเลยทำไมมึงถึงไม่โหวตพี่อันกันอะเมื่อกี้เนี่ย
นั่นน่ะดิไอ้ผู้พันน่ะไอ้ผู้พันไม่โหวต
แม่งร้อนเลย
มึงไม่มีเขาเฮียอะไรก็กูสแกนแล้วอ่ะโอโอเค
มันไม่มี
แกนจ่าไงประเด็น
โอ โอเคมึงมึงอาจจะไม่เชื่อกูก็ได้แต่ไอ้เจดโด้อ่ะมึงทำทรงเน็ตหลุดทำไมอ่ะกูถามคำเดียวเลย
ไม่มีเขาได้ไง
มึงทำทรงเน็ตหลุดทำไม
โถ่
ผู้
เออ
เอ้ย
พันมันไม่ได้อยู่ตอนนั้นไม่เหรอตอนนั้นมันเป็นผมนะอันนั้นนะ
มึงอยู่ข้างหน้าอันอันเลยมีสองคนที่สามารถโหวตได้คือไอ้ผู้พัน
อ้าวแล้วคนอื่นไม่พูดกับกูเลยเหรอเนี่ยฮัลโหล
กับมึง
ใช่ใช่
อ่ะ
เขาคุยเขาคุยไอ้นี่
มี มีมึง
โอ้โหจบละ
มีมึงกับผู้พันโอเคผู้พันไม่โหวตมันอาจจะแบบว่าเอออันนี้ก็ได้แล้วมึงเหลี่ยมทำไมวะเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเน็ตหลุดเออมึงมึงทำทำไมวะ
นี่แม่ง
กูอยาก
เออ
เปิดไมค์มา
รู้ว่ะ
ไม่มีใครเปิดไมค์คุยกูเลยวะ
ส่งหน่อยดิ ใครใครมันใช้กล้องแชทแชทมึงไปถอด
อ๋อ
perk ให้ไวเลยนะใส่นะอันเนี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เด็กๆเขาร้องกันระงมเลย
ร้องกำลังงมนี่ไอ้เหี้ยยืนนิ่งแล้วก็บอกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยเน็ตหลุดว่ะนี่
พูดจะเชื่อ
ไอ้สัตว์
ไม่มีเสียงแล้วเล่นไม่รู้เรื่องเลยพี่จ๋าสแกนนี่ยังไม่รู้เรื่องเลยนี่เออ
สวัสดีครับทุกๆคน
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห เสียงแม่งลั่นจัดเลยเหี้ยมะเขือ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาไอ้เหี้ยเจโด้เป็นผีละหนึ่งตัวจับก่อนเลย
เอากูดิละ
ไอ้เจโด้หนี
ไอ้จาที่แล้วก็พูดอย่างนี้
นี่เรียบร้อยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่กูเนี่ยแท็กยับบอกให้
เอาเลยปะล่ะโหวตเลยปะล่ะโหวตเลยปะล่ะ
เออโหวตแม่งหมดเอ้ยโหวตแม่งหมดทุกคน
เดี๋ยวกูพังกูพังฟิลเลยกูพังฟิลเลย
ไม่มีเอ้ยด้วยนะ มีเอ้ยด้วย ตัวแรกอะที่โหวตออกก่อนมะเขือ
แล้วกูแดก
อ้าวกูซะงั้น
แล้วกูแดกเลย
โหวตมึงอะ
กูหาแดกเลือดแล้วไอ้เหี้ยเจโด
ตัวที่สองอะ โหวตกูออก
ใจจะแดก อ้าว ไปด้วยกันเหรอ
เฮ้ย
ผู้พันมันวิ่งออกจากห้องนี้แล้วเลือดมันว่ะ
เสาเสาเสานี้หายเสานี้หายเสานี้หาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เสานี้หาย
แล้วเสาแล้วแล้วเสาหน้าพี่
เสานี้หายนะเสานี้หายโหลโหลโหล
ผู้พันอยู่ใกล้นะเสาเนี้ยผู้พันอยู่ใกล้นะเสาเนี้ยเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
เฮ้ย โอ้
เสาเสาที่ผม
เอาเลยปะล่ะ
เออ
ไม่นี่ก็ผู้พันก็อยู่ใกล้เหมือนกันนะ
เอาดิเอาดิ
เออ
นัวเลยปะล่ะ
เปิดให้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 
ใส่นัวเลยปะล่ะ
เปิดให้เลยเปิดให้เลย
มา
ใช้อารมณ์เล่นแล้ว
ไม่
ผมได้ละผมได้ละ
ใช้
ผู้พันวิ่งไปสอง
ผมได้ละ
เอา
อันนะอันนี้ไม่ใช่แล้วนะ
เล่นเล่นแบบใช้อารมณ์อ่ะ
ผมพร้อมละเล่นแบบมีอารมณ์เหรอ
ถ้าอันนั้นถ้าอันนั้นไม่ใช่ผู้พันอ่ะต่อไปเทพจ่า
เอ้ยไอไอเจโด้ไม้มึงแตกว่ะน้องชาย
เออ
แตกหมดทุกคนอ่ะแตกหมดทุกคนอ่ะ
แตกหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่กูไม่แตกโหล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 นี่
เออไม่แตกไม่แตก
แตกแตก
ไม่แตก
มันต้องเบานะถ้าไม้แตกอะต้องเบาเสียง
แตกแตก
พี่ชายตัวหนักสุดเลยอ่ะแตกสุดหนักสุดเลยอ่ะ
ใช่อ่ะกูแตกหนักสุดเลยอ่ะ บอกเสียงกูแตก
ผมเองพี่ชาย
ได้เลยน้องชายจัดไปเดี๋ยวพี่ซื้อใจคนทั้งโลกไว้น้องชายแดกเต็มที่เฮ้ยโอ้โหเหยียบกับดักไม่ไม่ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะน้องชาย
ให้เล่นก่อนใจเย็นดิ
เฮ้ยแต่แต่เข็มอยู่ที่พี่ไม่ต้องห่วง ไม่มีใครรู้
เออผมค่อยๆโอ้โห ค่อยๆเดินรีบไปไหนอะกินได้กินอยู่แล้วผีอะ
เออ โอเคใครก็ได้แดกๆไป
เออ
กินกินแบบอิ่มๆแบบซอยจุเลยนะ
ไม่กินอยู่แล้วเพิ่ม อืมว่าเล่นแบบไม่กินปะเล่นแบบผีใจดีอะไม่กินใครเลยอะไรเงี้ย
โอ้โห สัตว์เฮ้ยกินเถอะเฮ้ยน้องชายแม่งต้องเอาหน่อยแล้วนะเว้ย
พี่ก็ใจเย็นๆดิ
เฮ้ยน้องชายแม่งต้องเอาหน่อยแล้ว เฮ้ยน้องชายจะไม่ได้แดกเอาหน้า
โอ้มันหนีไม่รอดหรอกไอ้พวกเนี้ย
โอ้ยเฮียมันจะไม่ได้แดกเอาหน้าน้องชายกูขวางประตูให้กูขวางประตูให้เออสวยนั่นแหละออก
ใจเย็น
แล้วกูออก
ใจเย็นเย็น
แล้วกูหาออกเลย ไปแล้วเอาหลงทางผีหลงทาง
ใครออกมารูนั่นที่หลังอ่ะกูเตรียมเล็งปืน
ขอ
เหรอ
รอละ
ขอสแกนได้ป่ะขอสแกนได้ป่ะ
ใครใครใครฉายฉายไฟกับผมเมื่อคืนสองคนอะใครวะ
ขอสแกนนะ มารวมหน่อยมารวมหน่อยมารวมหน่อย
ทำไมต้องขอสแกนนะเพื่อนมีเหตุผลไหม
ไม่กูใช้กูใช้ลูกซองนะคืนนั้นอ่ะกูใช้ลูกซองคนน่าจะรู้อยู่นะกูยิง
เอ้ยเออมันไอ ไอเจโดเจโดมันยิงอยู่
กูหาไฟฉายก่อนไฟฉายหมดแป๊บยังไม่ถึงเวลาจะโดนกี่นาทีละบอกเวลาดิ
ไหนไหนไหนไอห้องสแกนอยู่ไหนวะ
อยู่ไออยู่ห้องน้ำพี่ห้องน้ำผมวิ่งผ่านจะโดนมาเมื่อกี้นี้อยู่ห้องน้ำ
อ๋อ โอเค
ได้ป่ะได้ป่ะมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ห้องน้ำไหนวะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่เหรอ
ห้องน้ำกูพี่จ่าห้องน้ำกูสองคนอ่ะ
โอเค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 
กดให้หน่อยกดให้หน่อยกดให้หน่อยพี่ชายกดให้หน่อย
ได้ได้น้องชาย ขอแท็ก
มารวมก่อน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอา
วิ่งอยู่
รอรอ
ลูกซองก่อน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
รอแป๊บนึงแป๊บนึงมาละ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 
มารวมมารวมมารวม
หยิบเลย
Now who shall be scared, huh?
สแกนใครวะ
ไอ้มะเขือเป็น
จัดดีจัดดีจัดดีรออะไรจัดดีรออะไร
อีกคนนึงอีกคนนึงน่าจะผู้พัน
เฮ้ย
ไปเลย
นัวเกิน
ใช่ป่ะมันอยู่ด้วยกัน มา
ไม่รู้ไม่รู้ผมเชื่อเจโด
โหวตออกโหวตออก
ออกออกออกดิโหดออกดิ
แล้วก็หันหลังยิงกูตุ๊บไม่เอานะ
เฮ้ยเอาโหวตทางไหนวะถ้าอีกอันนึงโหวตไม่ไม่ได้โหวตออกอะฆ่าเทพจ่า ไปไปไปหาของไปหาของไปหาของ
นั่นไง โดนแล้วเจโด
ไปหาของ
ไอ้สัตว์เอ้ยชิบหายแล้วกูต้องพังฟิว
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
กูต้องพังฟิว
พังฟิวอยู่พังฟิวอยู่ได้ยินเสียงพังฟิวอยู่
ไอ้สัตว์เอ้ยลูกซอง
เดินด้วยกันนะ
ลูกซองทันไหม
ไม่มีของ
ห้า สี่ สามสองลูกซองยิบ
I
ดูแล้วกูทัน
Okay.
แล้วกูทันมา ไหนนะทางนี้สินะเขาข้างหลัง กูแตก เออไปก่อนหนึ่ง มาไปก่อนหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ กิน อืมอ้าวโอ้โหแล้วผมเอาให้ไง
เพราะว่ากูแค่ผีตัวลูกน้องไง
แล้ว แล้วผมโอ้โหแล้วผมเอาให้ไงรูปหล่อ
เพราะผมผมมันก็แค่ลูกกระจอกไง
โอ้ แล้วมันยังไงแล้วผมเอาให้ไงจังหวะนี้ไง
ก็ว่าทำไมไม่เป็นห่วงหนูเลยที่หนู
<laughs>
แล้วบอกเลยนะบาร์เนี้ยพี่เอาให้
ทุกวันเล่นดีตอนนี้
อ๋อผู้พัน
โอ้เล่นดีครับอันนี้
เฮ้ยผู้พันเล่นดีผู้พันเล่นดีเฮ้ยไรเจ๊ดมมึงมึงรู้ได้ไงมึงเอาอะไรมามั่นใจว่ามะเขือเป็นวะ
ไม่ผมสแกนอะไรไม่รู้ไง
มึงทำไมถึงสแกนมะเขือไงคำถามอ่ะ
ก็ผมตามหลังไอ้มะเขือมา
ใช่เหรอ
มันเข้าไปข้างในแล้วผมตามหลัง
ได้ผมเห็นแล้วมันตามผมมา
แล้วก็ แล้วก็เลยรู้ว่ามะเขือเป็นงี้เหรอ
ใช่แต่จริงๆผมรู้ว่าผีที่ฆ่าคู่รักอะน่าจะเป็นเทพจ่าแหละแต่ผมแบบมันมีอะไรในใจกับไอ้นี่แล้วไงผู้พันแม่ง
จริง
อ๋อ
เงียบมันหายเยอะ
นะเวลาผมไปดูตรงนี้เนี่ยตรงที่เสามันหายผู้พันแม่งจะอยู่ตรงนั้นเลย
อ่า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 
เพราะว่าเพราะว่า
ถ้าผู้พันถ้าผู้พันไม่วิ่งมาไอ้ห้องที่ว่าเลือดหายผมน่าจะยิงเทพจ่าไปละไอ้เนี่ย
มันบางทีการเป็นโลคนบ้ากับการเป็นโลแพะมันก็ใกล้เคียงกันนะ
เพราะว่าเพราะว่า มันเพราะว่าต้นเกมอะทุกสาวที่หายกูแดกหมดเองอะตอนนั้นอะ
แต่ถ้าจริงๆนะจะโดนมึงกับกูยิงผู้พันเสร็จแล้วใช่ปะ
เว้ย
อืม
ลุมยิงจ่าเนี่ย
โอ้โห
เลยนะ
เออตอนแรกกะกะจะแบบ แต่ว่านี่ไง
ไม่อันนั้นมันก็เกินไปไงก็ตอนแรกถ้ากูสมมติว่ากูเป็นคนมันก็ได้ออกแล้วไงใช่ไหมล่ะเราก็ต้องลดการสูญเสียให้ได้มากที่สุด
เอาหลังเอาหลังเอาหลังอะคุมไปเลยถ้าไม่มาจริง
ไม่แล้วทำไมกูถึงแดกได้สองคนวะตามหลักแล้วกูต้องแดกได้คนเดียวดิกะว่าจะไปวัดใจเจโด้หนึ่งหนึ่งนะ
ตายเขาสิ
ๆจ่ายแล้วว่ากูออกไปกูจะไปยิงเสร็จแล้วก็ไปแอบ
ไอสัตว์แล้วมึงรู้ไหมกูอ่ะหนึ่งวิสุดท้ายกูได้ลูกซองด้วย
ผมเปกจากมาตอนผมตายเพราะผมเป็นคนตายดูคนเล่นก็สนุกดีครับ
บอกบอกบอกพี่อ่านว่าไปด้วยกันอะไรที่อ่านหายไปไหนไม่รู้
สวัสดีครับคนแล้วก็ผีทุกตัว
ครับตอนนี้ครับตอนนี้ครับกับเอโต้เอโต้ผีผีแล้วก็ก็เทพป่าก็พี่จ่าพี่จ่าแล้วก็
อ๋อ ไม่ไม่ ปิดไมค์ใน Discord ก่อนน้องชาย แม่งเอ้ย
ขยันพูดซะด้วย
ยับจัด
แม่งเสียงสะท้อนเป็นเป็นภาคของจริงเลยสวัสดีจ้ะ ไม่กินเลือดเหรอหนูนี่ไงเลือดตรงเนี้ยกินเลยไม่ต้องเกรงใจกินได้เลยว่าไงน้องชาย
ไอ้กี้
อืม
อุ้ย
อันนี้เทพอ่านหรือใคร
อืม
เลือดหาย
อ่านอ่าน
ใครใครใคร
ตรง
แต่อ่านมาจากฝั่งนี้นะแล้วเพิ่งมาจ้าเอกกับเจโดตรงนี้นะ
ไม่วิ่งมาจากฝั่งนู้นนะดิ
เฮ้ยไม่มีไฟเลย
ใช่นี่วิ่งมาจากฝั่งนู้นเหมือนกัน
อุ้ยหายเยอะมาก
ฮันแน่ ฮันแน่
ไม่ไม่
ฮันแน่
จริงจริงจริงๆเมื่อกี้หนูสวนกับใครวะ
ใครใครใครนึกรูปพัน
ว่าไม่ใช่ละ กิน report ไปละ
รูปมารูปพันสันฐานกูว่ามะเขือมะเขือร้อยมะเขือเป็นร้อยทุกคน
กิน report ไปละ
ใจอ่ะ
มาจริงงั้น
มะมะ
งั้นโหวตเลยอะอะกูเป็นเองกูเป็น
มะมะเขือร้อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมาเอาเลยบวกเลย
มะเขือร้อยมะเขือร้อยมะเขือร้อย บวกดิ
บวกเลย
บวกดิเฮ้ยอันนี้ใครใครวางกับดักเจโด้เหรอ
ไม่ไม่ไม่
ผมวางผมวางผมวาง
อ๋อโอเค อ่ายังไง
This one's track.
ไอเจโดมึงยังไงอ่ะนะซ่อมนะไอเจโดมันทำทรงทำงานวะเฮ้ยมึงมันทำงานกันทุกคนแล้วมันไม่มีผีไม่มีผีปะเนี่ยไม่ใช่ละว่าไม่ใช่ละผีร้ายไอผีร้ายไปซ่อมก่อนไปซ่อมก่อน เฮ้ยเจโดไม่แปลงเจโดไม่แปลงเจโดไม่แปลงโอเคออกได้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 สวยเลยต้องมาออกไปนะครับคืนนี้วิ่งแล้วจ้า โอเคสวยงามมาลามแท้อะไรตะลึง อ่าเรียบร้อย
ผู้พันตาย
ผู้พันลา ไอเจโดไอเจโดน่าจะไม่เป็นกูมะเขือแน่เลยวะไอ้เหี้ย
ผมเอาเรื่องออกกับเจนโดอ่ะ
ไม่ ไอไอคนที่ฉายเมื่อคืนนี่คือใครไอคนที่อยู่กับผมตอนสุดท้ายอ่ะที่วิ่งตามผีอ่ะ
นี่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 เองนี่เองนี่วิ่งตามผี
พี่อันพี่อันน่าจะไม่เป็นนะ
กูอยู่ในห้องที่กูปักไอ้นี่ไว้ตลอดอ่ะ
เมื่อกี้นี้โดนตบโดนผีตบก่อนเข้ามา
เชื่อ ไม่งั้น
แป๊บหนึ่งด้วย
กูว่าไอ้อ่านกับไอ้ไอ้อ่านกับไอ้มะเขือแน่เลยวะ
กลัวไม่ใช่ละ
แล้วทำไมไม่คิดว่าเป็นพี่บ้างอ่ะ
เออพี่พี่พี่เออ
ตายแน่เลย ไอ้เหี้ย
ทำไมพี่ไม่คิดว่าเป็นพี่บ้างอ่ะ
นั่นแหละสิ
ไม่ ไม่และแล้วใครมีเข็มคืนที่แล้วไม่ชุบหรอ
มานี่มานี่
ก็ผีไง
อ้วนอ้วน
ก็ผีมันมี
คนมันเป็น
หนูหนูหนู
เข็มไง
ผีไง
หนูมาสแกนหน่อยหนูมาสแกนหน่อยหนูหนูมา
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสแกนพี่อันแล้วพี่อันคีนอยู่แล้ว
ห้องสแกน ไม่มามาเหยียบให้มาเหยียบให้หน่อย
นี่
กูสแกนไออันนะ ตัวแรกนะ
อย่าหาทำอย่าอย่าหา
อาเต้
อ่ะ
อาเต้
ทำ
อ่ะ มา
โอ้แล้วพี่ชายเก็บไปอะนะ
เขาสแกนไปแล้ว
อ่ะไม่มี ไออันคลีนอันคลีนอันคลีน
แล้วเทพจ่าเก็บไปอะนะไอสัตว์
โอ้โหใช่จ่าเก็บไม่ทัน
โคตรมันเลยว่ะไอสัตว์
อะไร อันแน่ <laughs> ทำทรงให้ผีเล่นตัวเดียวนะเมื่อคืนน่ะน้องชายเพราะตัวเองโดนติดแท็กใช่ไหมล่ะ
ถามพี่อันแล้วกันถามพี่อันแล้วกัน
มีคนพังฟิวมีคนพังฟิว
อ่า
มีคนพัง
อันแน่
ถามพี่อันแล้วกัน
ฟิว
ว่ะกูว่ามะเขือร้อยละ
ถามพี่อัน
มะเขือร้อยละ
ถามพี่อันแล้วกัน
มะเขือตาย
ยังยังไงยังไงก็มะเขือร้อยเอ้า
มะเขือตาย
ผมคือผมใส่ฟิลผมถ่ายรูปนะผมช่วยพี่อันยิงนะ
ไอ้เขือมันโทรจิตมาบอกว่าคอมดับ
อ้าว
ไอ้สัส มากูกดออก
อ๋อถ้ามันดับแล้วมันไปเลยเหรอ
วอนออกไหมวอนออกกัน วอนออกกันดีกว่าทุกคนมีความเป็นไปได้นะว่าอันอันอันจะเป็นมีความเป็นไปได้
ไม่หนูไม่ได้เป็น
อ่ะโอเคนะน้องชายรู้เรื่องนะรู้เรื่องนะรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง เชี่ยยังไง สวย เออสวยหักลำแล้วกูหักลำแล้วกูโป้งชึกชึก แอบก่อนกูแอบก่อน จะวิ่งสวนออกไป จะวิ่งสวนออกไป โป้งโป้งชึกชึก โป้งอ้าเออสวยกูรอดกูรอด กูรอดกูไปใครใครปิดประตู ใครปิดประตู ไอ้เชี่ยเอ้ย อันอันตาย เสียงผู้หญิง เออ โอ้โหแล้วผีกินได้อีกคนสงสัยได้หนึ่งหนึ่งว่ะดูจากทรงตรงนี้ละต้องออกให้ได้นะยี่สิบเมตร ยี่สิบเมตรวิ่งออก เฮ้ยอ้ามา ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย จังหวะนี้ยังไงฮะเจดโดโอ้โหเฮียสรุปเจดโดเป็นจริงอือหือร้ายกาจนักนะ
เทพอ่านมาหาอะไรดิ
จังหวะนี้ นั่นนี่ มาหาหน่อยดีว่ะ เอายังไง
มีเข็มไม่เข็มไม่เข็มมาหาหน่อยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอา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 มึงจะเรียบอะไรกันมึงจะเรียบอะไรกันกินไม่ได้แล้วต้องชายมันมืดแล้วต้องแปลงร่างตบอย่างเดียว
พี่แล้วมันมันไม่มันไม่มันไม่เก็บเข็มเลยนะเมื่อกี้นะ
ไอ้สรุปคือไอ้มะเขือมึงเป็นไก่เจโดใช่ไหม
ใช่พี่พอผมดับสองรอบแล้วอะไรมันพังแล้ว
พี่แล้วกูติดแท็กถูกไง
แล้วตอนนี้เราจะมาดูกันว่าไออันมาแววจะรอดจากค่ำคืนนี้ได้หรือไม่ภาพเหตุการณ์ตอนนี้ครับโอ้โหได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงไซฟิลแล้วยังไงเดินหันซ้ายหันขวาแล้วจังหวะนี้ยังยังหาไม่เจอโอ้ผีแม่งกากว่ะอย่างนี้ ไม่ไหววะน้องชายกากเกิน ยากละยากละ ผีอย่างนี้ง่ายว่ะ
ไม่แต่มันแต่มันไม่ได้ปิดหูมันได้ยินเราพูดไปแหละ
มันได้ยินเราพูดดิ
เออ
มามึงยังไงเพื่อน
เออ
เกิดแบบนี้แล้วอ่ะ
เออผีผีกับคนคุยกันแล้วดิมึงมาดิ
มึงยังไง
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 มึงยังไงมึงยังไง
นี่ ใหม่สัตว์
มึงยังไงมิติใหม่มิติใหม่แห่งการคุยกันผีกับคนอ้าวยังไง
เฝ้าแล้ว
เอายังไงอย่างนี้ซ้ายหรือขวาขอแค่เจอกันแค่นั้นก็พอนี่คนเดียวคนเดียวจะต้องเอาให้นี่แล้วออกแล้วออกนี่
อะไรวะน้า
ไอสัตว์เอ้ย
มันปักตอนตัวดำไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เจโต้ตอนตัวดำเออ
เอาเหรอ
เออ
อ๋อไอ้เหี้ยเออแพทเก่าสัตว์
โอ้โห น้องชาย
กูก็อุตส่าห์เลี้ยงไว้ฆ่าไอสัตว์เอ้ย
ว่ามันทำทรงไง เอางี้ดีกว่าเจโดพูดคำเดียวเลยนะ เกือบหล่อแค่นั้นแหละ
ไม่แต่ผมผมเลี้ยงไว้ไงเลี้ยงไว้กินเล่นไง
เฮ้ย
อืม
เขาเคยพูดไว้นะน้องชายว่าอย่าเล่นกับอาหารของนาย
จับพูดคำเดียวนะ